ท่านข้าจะใต้ข้าวเล็กมาเลขกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคนะครับนะและก็เพื่อการเกษตรของพี่น้องที่ตำบลกรูดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายบุญเรืองลุ่งละลวดอ้วนนาสำนานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิสุทธิ์อินทรกำเนิดนายอำเภอพุนพินนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับบริเวณควายกักเก็บน้ำในท้องที่หมู่ที่หนึ่งตำบลกรูดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งที่นี่เนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนในน้องยอมขาดแคลนน้ำน้ำกินน้ำใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะครับต้องขอสนับสนุนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งนะครับ
อืม ค่ะด้วยทางด้านของนายอำเภอพุนพินค่ะท่านก็บอกว่าจากการสำรวจตรวจสอบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการน้ำเพื่อการเกษตรของราษฎรและเกษตรกรที่อำเภอพุนพินค่ะพบว่าตอนนี้นะระดับน้ำนะคะแล้วก็ปริมาณน้ำในคลองกรูดเนี่ยได้แห้งแล้วก็ลดลงไปมาค่ะเนื่องจากตอนนี้อากาศร้อนประกอบกับฝ้ายกักเก็บน้ำในท้องที่หมู่นึ่งได้มีการชำรุดจากเหตุน้ำท่วมนะคะก็เลยไม่สามารถจะกักเก็บน้ำไว้ได้เต็มปริมาณได้ประกอบกับตอนนี้ค่ะประชาชนและก็เกษตรกรอื่นๆที่นำน้ำจากคลองไปใช้ในพื้นที่ขาดแคลนน้ำก็เป็นเหตุให้เกิดความกังวลใจของผู้ใช้น้ำแล้วก็อาจจะขยายไปสู่ความขัดแย้งได้ค่ะซึ่งทางตอนนี้นะคะอำเภอพุนพินเองก็ได้มีการซ่อมแซมฝ้ายที่ชำรุดที่ว่ามันพังนั่นแหละซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็อืม
อืม อืม ครับ แล้วก็ตรวจสอบแหล่งน้ำใกล้เคียงนะครับพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาแล้วซึ่งพบว่าไฟเก็บน้ำนะครับตามลำคลองกรูดด้านปากคลองมีมวลน้ำจากแม่น้ำตาปีไล่ดันไล่ขึ้นซึ่งระยะห่างจากไฟนะครับประมาณสามโลหากสามารถใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สูบจากคลองกรูดในตำแหน่งที่แม่น้ำตาปีไล่ขึ้นก็จะส่งตามท่อมายังหน้าไฟนะครับที่ซ่อมแซมแล้วจะทำให้สามารถเพิ่มปริมาณน้ำในคลองกรูดได้อีกจำนวนมากซึ่งจะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้กับพี่น้องที่อยู่ริมคลองและพื้นที่แค่ระยะเวลาหน้าแล้งนี้ได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ผู้ว่าแบบว่าพรือมั้ง
ผู้ว่าตอนนี้ท่านได้รับทราบปัญหาแล้วก็ความต้องการเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็พร้อมจะนำไปพิจารณาให้ความช่วยเหลือรวมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อจะมาคลี่คลายปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะคะนี่ท่าน
อืม